ทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เอาภาษาปกติภาษาไทย
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีชาวอุดรทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ
อ่าสองคนมา
ครับ
UD TOWN เป็นครั้งแรกไหมคะ
ครั้งใช่ใช่ครับครั้งแรก
ใช่เหรอคะ
ครั้งแรก
แต่
ครั้งแรกเลย
ผมไม่ใช่ครั้งแรกผมมาบ่อยอยู่แล้ว
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเขามาเดิน UD บ่อย
ผมเรียนอยู่ขอนแก่น
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงความรู้สึกเกี่ยวกับ
ครับ
UD TOWN ครั้งแรกกลับมาบ่อยๆ
อากาศเย็นดีฮะ
เออนะ แล้วมาบ่อยๆ
ชอบ
เป็นยังไง
ใช่ก็รู้สึกว่าตอนนี้อากาศดีมากครับ เพราะว่าอยู่กรุงเทพไม่ได้อากาศดีขนาดนี้ใช่มาแล้วรู้สึกว่าอากาศมันเย็นพอดีมากครับ
เนาะโอ้วันนี้อากาศดีด้วย
ใช่ เข้าสู่ช่วงเทศกาล
แฟนคลับบอกมาบ่อย
ครับ ได้
มาไป
ได้เลยจ้ะ
ๆโอ้โหเอาพี่บอง
ครับ
น้องมีภาษาอีสานที่เตรียมมาอยู่
เฮ้ย จริงเหรอ อ่า
จริง
อ่าไหนลองสิฮะ
เออ
ลองสิฮะ
อะไรนะฮะอ๋อได้
ภาษาอีสานภาษาอีสานที่เตรียมมา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ยสำเนียง
เหมือนอยู่มานาน เหมือนอยู่มานาน
เป๊ะอะเป๊ะอะ
อ่ะเป๊ะเลยเป๊ะเลย
ใครสอนคุณเหรอ
อ่าแถวๆนี้แหละครับ
อ่ะ
ครับ
เออ
เราก็พูดได้แน่นอน
เดี๋ยวก๊อฟคำเขามาก่อน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฮักเจ้าเด้อ
นี่
เห็นไหมได้
โอ้เขาพูดเป๊ะเลยนะฮะ
อ่า เป๊ะสำเนียงเป๊ะกว่าดิฉันอีก
เป๊ะกว่าพวกเราด้วย
เออ อ่ะ ต่อค่ะพี่หม่อง
ครับผมว่า
วันนี้
อ่ะ
มาร่วมงาน Pepsi Present วงใน Food Fest at UD TOWN อยากรู้จังเลยว่าสองคนนี้นะคะ มีเมนูอาหารที่ชื่นชอบเป็นอะไรบ้าง อืม ชอบอะไร ห้ามชอบเหมือนกันนะไม่ได้
หมายถึงฮะ อ่ะ
อาหารอีสานเหรอครับหรือว่า
โอ
อาหารทั่ว้ไป
ทั่วไปอ่ะอืม
มีซีดมีซีด
เขาใช่อาหารเหรอครับ
อะไรนะ
ถ้าชอบเหรอครับ
ยินยินนะนี่บอกว่าชอบอาหารแล้วอะไรพี่วอพี่วออะไรก็ไม่รู้ เขาถามว่าชอบอาหารอะไร
อ๋อไม่ตอนตอนนี้ก็จะชอบเป็นพวกส้มตำมากกว่า
โอ
อ๋อ้
ที่นี่อร่อยป่ะครับ
หมายถึงส้มตำหรือคนคะ
ส้มตำส้มตำ
ส้มตำอร่อย
ส้มตำอร่อยมากนะครับ ที่อุดรธานีนะครับ
ค่ะ
อ่า
วอละคะ
ไม่เอาเป็นส้มตำผมเป็นปลาเผาแล้วกันครับ
โอ้
โอ้
ในงานมีขายไหมคะ
ครับ
อะไรนะฮะ
ในงานมีขายไหมคะส้มตำ
อ๋อส้มตำมีฮะ
เออ
อ่า เดี๋ยวไปกินด้วยด้วยกันเลยไหมฮะ
อ่าได้
วงในก็จัดให้นะฮะ โอ้สุดยอด
อ่ะมีคำถามที่พี่หว่องสงสัย
ใช่ครับ ผมสงสัยมากเลยนะครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องอาหารแล้วนะครับ อยากทราบว่าที่มาของคำว่าหมูยอของแฟนคลับคืออะไรครับผม
เอออ่ะ
อ่า
อะไรนะ
ชิดชิดกันหน่อย
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
อากาศ
อ่ะ
อากาศมันเย็นน่ะ
ครับ
ที่มาของชื่อแฟนคลับใช่ไหมครับ
อืม
โอ้โห เอาไหน
เอาเอาดิก็อ่าเราไปให้สัมภาษณ์กับอ่าสื่อสื่อหนึ่งครับ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นอ่ะเรายังไม่มีชื่อด้อม
อ่า
เขาเรียกว่าชื่อด้อมแบบที่ใช้เรียกแฟนคลับครับ
อ่าฮะ
เออเขาก็เลยให้คิดสดตรงนั้นเลย
อืม
เราก็ไม่รู้จะเอาอะไรดีวะ
อ๋อ
ก็เลยแบบ เอ้ย เราชื่อวออันนี้ชื่อหยิ่นก็แบบเป็นเป็นยอแล้วกัน
ท้องท้อง อ่
อ่ะ
ยอเป็นยอยักษ์กับวอแหวนเอ้ยกับกับสระอผสมกันครับ
า อ่าฮะ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นหมูยอครับ
อ่า
โอ้
อืมครับผม
แฟนคลับ.